Octopath Traveler Review หากคุณเป็นเกมเมอร์ที่ชื่นชอบ เจ อาร์ พี จี ในยุค สิบหก บิต ที่ประกอบไปด้วยเหล่ากลุ่มผู้กล้า ออกไปกอบกู้โลกจากสิ่งที่ชั่วร้ายที่ดูเกินตัว Octopath Traveler ก็มีหลาย ๆ อย่างที่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนได้กลับมาเยือนพื้นที่แห่งนี้อีกครั้ง และแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ผ่านยุคนั้นมา แต่เกมนี้ก็ยังมีหลาย ๆ สิ่งที่น่าประทับใจด้วยเช่นกัน ทั้งระบบการต่อสู้และกราฟิก
In the faraway land of Orsterra.
การนำเสนอของ Octopath นั้นอาจจะดูแปลกตาเมื่อได้เห็นครั้งแรก ด้วยการนำเอาภาพแนว สิบหก บิต มาประยุกต์ให้มีมิติและสวยงามมากขึ้น จากยุค สิบหก บิต ที่เป็นแบบ ทู ดี ดูแบนๆ นำมาผสมกับฉากและบรรยากาศแบบ ทรี ดี ซึ่งคล้ายกับโมเดลไดโอรามา รวมไปถึงองค์ประกอบต่างๆของฉากที่เป็นไดนามิก เช่นใบไม้ประกายน้ำที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา และสามารถหลอมรวมกับตัวละครที่เป็นพิกเซลได้อย่างสวยงาม ให้อารมณ์ที่เหมือนกับกำลังดูนิทานคลาสสิกอยู่นั่นเองนอกจากนั้นเหล่าดนตรีประกอบยังช่วยส่งเสริมบรรยากาศให้กับตัวเกมได้อย่างดี ทั้งใน map ต่างๆ และในฉากต่อสู้
A man like me knows only the battlefield.
ตัวเกม Octopath Traveler จะแบ่งเรื่องราวออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆ
Word.
โดยหลังจากที่เราต้องเลือกตัวละครหนึ่งตัวละครจากทั้งหมด แปด ตัวละคร ก็จะเริ่มเดินทางเพื่อค้นหาอีก เจ็ด คนที่เหลือ และแม้ว่าเราจะต้องเล่นตัวละครที่เราเลือกไปจนจบเนื้อเรื่อง แต่เราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครทั้ง สี่ คนในปาร์ตี้ของเราได้ตามใจ ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกัน และประกอบไปด้วย สี่ chapter แม้ว่าเรื่องราวของแต่ละตัวละครจะไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากมาย แต่ก็พอจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วมไปกับเกมได้ โดยตัวละครทั้ง แปด ตัวจะประกอบไปด้วย
Only as much as the blade at my side
จอมเวทขาวโอฟิ เลีย
and the arm that swings it.
นักวิชาการไซรัส เทรซ่าแม่ค้า
When that blade fails to save my sworn
อัศวินออเบริก พิมโรส นัก เต้นนักปรุงยา
I will never forget.
เอลวีน พ รานสาว
Three men,
ฮานิต และหัวขโมยตีเรียน
foul scavengers, just like the bird whose mark they bear. They took my
และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดที่สามารถกลบเรื่องราวของเกมที่ดูธรรมดา นั่นก็คือระบบการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม โดยคอนเซปต์หลักคือ Turn Based อาร์ พี จี แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นหลักของเกมคือค่า บี พี หรือ Battle Point ซึ่งเมื่อจบแต่ละ turn ในการต่อสู้ ตัวละครของเราจะได้รับ หนึ่ง บี พี และเราสามารถนำค่า บี พี มาใช้โจมตีต่อเนื่องด้วยอาวุธ หรือมาใช้เพิ่มพลังให้กับสกิลหรือคาถาต่างๆได้ โดยศัตรูจะมีเกราะป้องกันอยู่ ซึ่งเราจะต้องโจมตีให้ตรงกับจุดอ่อนเพื่อทำลายเกราะนั้นๆ และเมื่อเกราะแตกก็จะสามารถโจมตีศัตรูได้แรงขึ้น ดังนั้นการวางแผนในการใช้ค่า บี พี จึงเป็นสิ่งสำคัญ เช่นจะใช้เพื่อทำลายเกราะ หรือจะเก็บไว้โจมตีรุนแรงเมื่อทำลายเกราะของศัตรูได้แล้ว และแน่นอนว่าศัตรูแต่ละตัวก็จะมีการแพ้ทางต่อธาตุต่างๆที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นใน Octopath ยังมีระบบอาชีพที่เราสามารถเลือกอาชีพรองให้กับเหล่าตัวละครของเราได้ เพื่อเรียนรู้ skill หรือความสามารถอื่นๆ นอกเหนือจากอาชีพหลักนั่นเอง ซึ่งการจับคู่อาชีพให้เหมาะสมของแต่ละตัวละครก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้การต่อสู้เป็นไปได้ง่ายขึ้น และยังมีส่วนที่ต้องใช้ความสามารถที่แตกต่างกันของแต่ละอาชีพ นอกเหนือจากการต่อสู้ เช่นหัวขโมยสามารถขโมยไอเทมต่างๆจากผู้คนในฉากทั่วไปได้ ซึ่งการใช้ความสามารถเหล่านี้ก็เป็นเหมือนการแก้ปริศนาให้กับบรรดาเหล่า side quest ของเกมนั่นเอง ด้วยการเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับเกมแนวเดิมๆ รวมไปถึงการนำเสนอที่ยอดเยี่ยม ก็ทำให้ Octopath Traveler กลายเป็นอีกหนึ่งเกม เจ อาร์ พี จี ที่น่าจดจำ แม้ว่าระบบของเกมอาจจะดูไม่ได้ซับซ้อน แต่ก็ทำให้สนุกได้ตลอด ห้าสิบถึงหกสิบ ชั่วโมงสำหรับเนื้อเรื่องหลัก ทั้งระบบการต่อสู้และความอิสระของตัวเกม ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเกม เจ อาร์ พี จี ในสไตล์ยุค สิบหก บิต Octopath Traveler จะทำให้คุณรู้สึกได้กลับบ้านที่คุ้นเคย แต่ตกแต่งใหม่ได้อย่างร่วมสมัย และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Octopath Traveler พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะ ครับและอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวใน
On an adventure all your own.
วงการเกมได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ